แซด ที หนึ่งห้าห้า พาร์ทค่ะ ไปพร้อมกับท่อซิ่งแล้วก็ข้อยกกองนะคะ ตัวนี้ราคาเครื่องเป็นราคาโปรโมชั่นของทางร้านอยู่นะคะ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนเซ็ตท่อซิ่งนะคะ อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ได้ท่อซิ่งแบบนี้แล้วก็ข้อต่อยกกองแบบนี้นะคะ ลูกค้า สำหรับเครื่องยนต์คูโบต้าเรามีประกันให้ สาม ปีค่ะ ตัวนี้ขอบคุณลูกค้าจาก อำเภอฮองฮีเนาะคุณพ่อ
น้องฮี
อำเภอหนองฮี จังหวัด ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
จ้าอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ยโส
จ้า มารับเครื่องยนต์ แซด ที หนึ่งห้าห้า พัทนะคะ พร้อมประกัน สาม ปีให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ พี่อยากได้แนวไหนเนาะจ้า เรียบร้อยนะคะ ขึ้นให้ลูกค้าเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เราจัดจำหน่ายเครื่องยนต์ใหม่นะคะ คูโบต้าโกลเด้นโบนะคะ มีบริการลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็ส่วนตัวนี้เราจะจัดส่งลูกค้าไปที่ จังหวัดหนองคายนะคะ ท่าบ่อหนองคายนะคะ เป็น ซี โอ ดี นะคะ ลูกค้า เก็บปลายทางนะคะ ซี โอ ดี ตัวนี้ก็ ขึ้นรถให้ลูกค้ารถคันสีแดงค่ะ บรรยากาศวันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะคะ
เอา
ลูกค้านำกล่องกลับด้วยนะคะ สมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด นะคะ ร้านเราตั้งอยู่บ้านนาเชือก ตำบลหนองแปน อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ตั้งยางเลย ว่าพาตายไปสอบอยู่ ผลใหม่แล้วมันหัก จะล่ม จังว่า
บ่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 ใส่ยางก็ได้ดอกคุณพ่ออนุญาตมันล่ม มันค่าไหมแม่จ้า
ยางมันติดนะบ่มี
จะเอาเชือกมามัดให้ลูกค้าด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ